สบายดี LT Vision บุญปีใหม่ลาววันเดียววิ่งแปดเที่ยวขนผู้โดยสาร สี่พันเจ็ดร้อยสิบแปด คนในช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านทองลุนศรีสุริศประธานประเทศสปป.ลาวและเลขาธิการพรรคประชาชนปฏิวัติลาวได้นั่งรถไฟ อี เอ็ม ยู ขบวนล้านซ้างคันที่สามไปประกอบพิธีขอขมาพระบางที่นครหลวงพระบางเพราะสถานการณ์โควิดจึงไม่ได้อัญเชิญพระบางไปรอบเมืองเพื่อให้ประชาชนส่งน้ำในบุญปีใหม่ลาว ตัวแทนบริษัทรถไฟลาวจีนได้ชี้แจงกับท่านทองลุนเกี่ยวกับการตอบสนองของประชาชนที่ต้องการเดินทางในช่วงบุญปีใหม่ลาวระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด เมษายนนี้ครับว่าได้เพิ่มเที่ยวการเดินรถไฟ อี เอ็ม ยู นครหลวงเวียงจันทร์ถึงนครหลวงพระบางจาก สาม วันต่อสัปดาห์เป็นทุกวันนอกจากนี้ยังนำรถไฟขบวนธรรมดาที่มีความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรมาใช้เป็นครั้งแรกช่วงบุญปีใหม่ลาวเส้นทางนครหลวงเวียงจันทร์ถึงนครหลวงพระบางได้ใช้รถไฟขนส่งโดยสารทั้งหมด สี่สิบหก ขบวนในนั้นมีรถไฟ อี เอ็ม ยู สามสิบหก ขบวนและรถไฟธรรมดา สิบ ขบวนและมีการใช้รถไฟ แปด เที่ยวในวันเดียวกันขนส่งผู้โดยสารทั้งหมด สี่พันเจ็ดร้อยสิบแปด คน และพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี